คลิปนี้เกิดจากประสบการณ์และความคิดเห็นส่วนตัวครับ
が求められる仕事だよ。
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact อยู่กับผมนี่กับตำรากอริล่าผมว่าทุกคนทราบกันดีเมื่อ
本当にできるの？
ยี่สิบสี่ ปีก่อน ทั่วทั้งโลกต่างตกใจกับวิกฤตการณ์วาย
ん？ちょっと待って。どこを重点にしたいのかが感じられないし、人物も画面内に収まってない。
ทูเคและวิกฤตการณ์วาย ทูเคมันเกี่ยวอะไรกับคลิปนี้ ขอบอกตามตรงเลยครับว่ามันไม่เกี่ยวครับถ้าเกิดผมไม่เชื่อมโยงมัน
ほほん。さあ、役者は位置について。
และสำหรับคลิปนี้เราจะมาจัดอันดับตัวละครวาย
スピナビロースらの前会長であるリーダーで司令塔で取締役。
ทูเค Limited ห้า ดาวในมุมมองสี่จุดศูนย์ครับ
ようこそ。
目に映すわ。
ลำดับแรกเราจะมาทำความเข้าใจคำว่า วาย ทู เค ก่อนนะครับ Y ย่อมาจากคำว่า year ทู มันก็คือเลข สอง K ย่อมาจากคำว่ากิโล ซึ่งในภาษาลาตินมันจะหมายถึง หนึ่งพัน เมื่อเราเอา สาม คำมามัดรวมกันมันก็คือปี สองพัน ครับ ในช่วงระยะเวลานั้นมันคือการก้าวข้าม หนึ่งพัน ปี เปลี่ยนคำนำหน้าคศจากเลข หนึ่ง เป็นเลข สอง ช่วงสมัยนั้นทั่วทั้งโลกต่างตื่นตระหนกถึงบั๊กสหัสวรรษเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า อาจจะไม่นับตัวเลขถึง สองพัน มันอาจจะไป reset ที่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แทน ตัวละคร Limited วาย ทู เค สำหรับคลิปนี้ผมจะแปลความหมายก็คือ ตัวละคร Limited ห้า ดาวที่ปรากฏตัวครั้งแรกในคำนำหน้าเวอร์ชันเลข สอง ครับ ไอ้ประเภท rerun จากเวอร์ชันเลข หนึ่ง มาผมจะไม่นับนะครับ อันดับที่ปรากฏผมจะมีเกณฑ์วัดตัวละครเหล่านั้นอยู่ ยกตัวอย่างเช่น คุณประโยชน์ของการใช้งาน ความยากง่ายในการเล่น รวมไปถึงความหลากหลายของการจัดทีมครับ เกริ่นนำมาเยอะแล้วเราไปดูอันดับที่ สิบ กันเลยครับ ตัวละคร วาย ทู เค อันดับที่ สิบ เอลอย ตัวละครแจกฟรีในเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง สำหรับ PlayStation และแพลตฟอร์มอื่นๆ จะได้นางเข้า ไอ ดี มาในเวอร์ชัน สองจุดสอง เพียงแค่คุณมี rank ผจญภัยเกิน ยี่สิบ ก็ได้มาแล้วครับ เอลอย ตัวละครแจกฟรี limited ห้า ดาว ผู้ใช้พลังน้ำแข็งสังกัดฮีโร่พเนจร จุดเด่นของเอลอยมันเป็นตัวละครที่ถูกออกแบบมาให้เหมือนกับ damage หลัก แต่เอาเข้าจริงแล้วสเกลพลังของตัวละครตัวนี้มันไม่ได้เทียบเท่ากับตัวละคร ห้า ดาว limited ตัวอื่นในเกมในสายเดียวกันใน damage น้ำแข็งเหมือนกัน คือของน้องเอลลอยมันค่อนข้างจะต่ำกว่านะครับ ไม่เพียงแค่นั้น mechanic การเล่นของเอลลอยมันค่อนข้างยุ่งยาก เพราะเราจำเป็นต้องปา skill ธาตุให้มันระเบิดแตกมาเป็นกับระเบิดแต่ไอ้กับระเบิดที่ว่านี้เราต้องให้ monster มาเหยียบมันอย่างน้อยสี่เมตร ถึงนางจะสามารถโจมตีปกติเป็นธาตุน้ำแข็งได้ครับ ตรงจุดนี้ไม่เป็นไรกับระเบิดมันสามารถรวบได้ แต่ระยะเวลาการเคลือบธาตุน้ำแข็งของนางมันสิบวินาที skill ธาตุมี cooldown ยี่สิบ วินาที โอ้แม่เจ้ากว่าจะเคลือบธาตุน้ำแข็งได้ดันมีช่วงระยะเวลา cooldown ไม่สมส่วนกันอีก base พลังโจมตีก็น้อย เงื่อนไขเยอะกลุ่มดาวก็ไม่สามารถเปิดได้ แต่ก็ใช่ว่าเราจะไม่สามารถใช้งานนางได้ ในด้านแบตเตอรี่น้ำแข็งย้ำนะครับ ในด้านแบตเตอรี่น้ำแข็ง skill ธาตุของนางสร้างอนุธาตุได้โอเคนะ ในส่วนของ skill ulti ก็ถือได้ว่าสเกลพลังค่อนข้างเหมาะสมครับ ในสายตาของผมเอลอยมันมีดีอยู่แค่นี้ทำให้อันดับของนางในคลิปนี้เลยอยู่อันดับรั้งท้ายครับ ตัวละคร Y ทู เค อันดับที่ เก้า คุณนาเชนเฮอ คุณนาเชนเฮอ ตัวละคร limited ห้าดาว vision น้ำแข็งสังกัดภูมิภาคลีเย่ คุณนาปรากฏตัวมาให้เราสุ่มครั้งแรกในเวอร์ชัน สองจุดสี่ หนึ่งในตัวละคร support เฉพาะทางถูกสร้างมาเฉพาะทีม ทุกคนทราบกันดีคุณนาเชนเฮอเป็นตัวละคร support เฉพาะทาง damage น้ำแข็งเท่านั้น แล้วการ support ของนางจัดได้ว่าเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ ตัวคุณนาเพิ่ม damage ให้ความเสียหายน้ำแข็งย้ำอีกครั้งนะครับ ให้ความเสียหายน้ำแข็งได้เยอะมากแต่ถูกจำกัดเป็นจำนวนครั้ง เป็นจำนวนครั้งไม่พอสูงสุดเพียงแค่ เจ็ด ครั้ง แล้ว buff จำนวนครั้งนี้ทุกคนทราบกันดี สมมุติว่ามี monster มา เจ็ด ตัว น้องอายากะภายใต้ buff เจ็ด ครั้งของคุณน้าเชนเฮอใช้ skill ธาตุใส่ monster เจ็ด ตัวที่ว่านี้พร้อมกัน buff ที่มีมันก็หมดไปแล้วครับ ถึงแม้ buff ของคุณน้าจำนวนครั้งมันจะน้อย แต่คุณน้าสามารถให้ buff ครั้งเดียวใช้ได้ยกทีม คุณน้ากด skill ธาตุครั้งหนึ่งครั้งเอาไปเลยทุกคนคนละ เจ็ด ครั้งอันนี้จังถึงแม้ว่าผมจะพูดให้มันดูดีมากเท่าไหร่ด้วยความที่ตัวมันค่อนข้างเฉพาะทีม buff ที่ให้มาก็เฉพาะทาง แถม buff ที่ให้มาดันให้เป็นจำนวนครั้ง เมื่อเทียบกับตัวละครสี่ดาวอย่างฟารุซานที่ สี่สิบ เหมือนกัน ฟารุซานเฉพาะทางธาตุลมอย่างน่าเล่นกว่าเยอะเลยครับ เอาเป็นว่าผมจะไม่เปรียบเทียบกันนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไง แต่สำหรับใครอยากจะ showcase damage เลขสวยธาตุน้ำแข็ง คุณนาเชนเฮอถือเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ไม่สามารถหาตัวทดแทนได้ครับ ตัวละคร Y ทู เค อันดับที่ แปด โยอิมิยะ โยอิมิยะ ตัวละคร limited ห้าดาว vision ไฟ สังกัดภูมิภาคอินาซึมะ ปรากฏตัวให้เราสุ่มครั้งแรกในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ โยอิมิยะเป็นตัวละคร damage หลักธาตุไฟ สายโจมตีปกติ เล่นได้ง่ายทำ damage เดี่ยวได้รุนแรง ขอย้ำอีกครั้งทำ damage เดี่ยวได้รุนแรง ใช่เลยครับ ตัวละครตัวนี้มันจะเก่งมากๆ ถ้าเกิดเรานำไปสู้กับ monster ประเภทบอส หรือ monster ที่มากันไม่กี่ตัวไอประเภทดง monster ทำเวลาไม่ค่อยได้หรอกครับ ส่วนคำว่าเล่นได้ง่ายคือกด skill ธาตุและโจมตีปกติรัวๆเลยครับ แล้วทำไมโยอิมิยะในสายตาพี่นิกถึงมาอยู่ในอันดับที่ แปด นี้ ต้องขอเรียนตามตรงว่านางเป็นตัวละครเน้นการโจมตีปกติ แล้วนัดที่ทำ damage ได้รุนแรงมันก็เป็น สอง นัดสุดท้าย เลยทำให้ตัวละครตัวนี้ต้องไปให้ถึงฝั่งฝันนัดสุดท้ายมันถึงจะแรงจริงครับ เล่นน้องโยอิบางครับใส่โล่เพื่อความราบรื่นในการโจมตีปกติของนางครับ ข้อที่สอง skill ulti ของนางเป็นได้แค่ทางผ่านของเซตสี่ชิเมนาวะเท่านั้น ต้องยอมรับเลยว่า ulti ของโยอิถึงแม้ว่าเราจะกดได้ damage ที่ ulti ทำได้มันไม่ค่อยคุ้มต่อการกดสัญลักษณ์ราทองที่เกิดจาก skill ulti นี้ มันสร้างความเสียหายหนึ่งครั้งต่อ สอง วินาทีเมื่อทำตามเงื่อนไขของมัน ตัวคูณ damage ก็น้อยอยู่บนสนามได้มากสุดแค่ สิบ วิแถมสัญลักษณ์ปลาทองมันติด monster ได้ทีละตัวเท่านั้น ถ้าเกิด monster ที่ติดมันยังไม่ตาย อย่าหวังว่ามันจะไหลไปติดตัวอื่นเลยครับ และอีกอย่างนะครับโยอิมิยะเป็นตัวละครที่เน้นการโจมตีปกติแต่ skill ulti กลับไม่ได้ส่งเสริมอะไรตรงจุดนั้นเลยครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าโยอิมิยะเป็นตัวละครที่แย่หรือห้ามกดแต่อย่างใดแค่นางจะเก่งมากเมื่อเราทำตามเงื่อนไขในการทำ damage ของนางครับ ตัวละครตัวนี้ไม่แย่แค่ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ครับ ตัวละคร Y ทู เค อันดับที่ เจ็ด อาราทากิอิโตะ อิโตะตัวละคร limited ห้าดาว vision หินสังกัดภูมิภาคอินาซึมะ ตัวละครตัวนี้ปรากฏให้เราสุ่มครั้งแรกเมื่อเวอร์ชัน สองจุดสาม และเป็นตัวละครที่หน้าตากับนิสัยมันไปคนละทางกัน เห็นเขาหน้าหล่อมีเขาโคเทขนาดนี้ นิสัยของเขาค่อนข้างจะกาวนิดหน่อยนะครับ อิโตะเป็นหนึ่งในตัวละครที่สำหรับผมเองผมว่าเขาเล่นสนุกมาก damage ดี damage แรงเล่นได้สนุก ถึงแม้ว่าใน ไอ ดี หลักผมเองผมไม่ได้มีอิโตะแต่ผมก็เคยจับเขาใน ไอ ดี ของเพื่อนผมมาก่อน ฉะนั้นแล้วเรื่อง gameplay ผมจะไม่ comment อะไรมาก อิโตะตัวละครตัวนี้ทำไมจึงมาอยู่ในอันดับที่ เจ็ด นี้ ต้องยอมรับเลยว่าถึงแม้ damage ของธาตุหินส่วนมากแล้วจะแรง แต่ก็ต้องยอมรับเช่นกันธาตุหินปฏิกิริยาธาตุปัจจุบันมันค่อนข้างห่วย ปฏิกิริยาธาตุตกผลึกไม่ใช่ว่าแค่ไม่สร้าง damage แต่ความหนาของโล่ตกผลึกมันดันหนาตามค่าชำนาญธาตุแล้วตัวละครธาตุหินที่ออกมาเราปั้นเน้นไปทางไหนเหรอครับ ไม่ค่าป้องกันก็พลังโจมตี ส่วนค่าชำนาญธาตุที่ติดมา มันก็เป็นเพียงแค่ของแถมเท่านั้นเองครับ ไม่เพียงแค่นั้นผลึกคริสตัลที่ตกมาเราต้องวิ่งไปเก็บเอง เว้นแต่ว่าเราจะมีตัวละครที่สามารถดูดคริสตัลเหล่านั้นเข้าตัวเองอัตโนมัติได้ ที่สำคัญปฏิกิริยาธาตุตกผลึกมันละลายเกราะธาตุได้ช้าครับ เอาเข้าจริงอิโตะถ้าเกิดไม่ใช่ธาตุหินอันดับที่ปรากฏมันจะสูงกว่านี้ แต่ก็ใช่ว่าตัวละครธาตุหินมันจะเล่นไม่ได้ ถึงแม้ห้องนั้นมันจะมีเกราะธาตุอยู่ แต่อย่าลืมในทีมของเราเราสามารถใส่ตัวละครมากสุดถึง สี่ ตัว เราใส่ธาตุหินอย่างน้อย สอง ตัวเพื่อเอาสั่งพ้องธาตุหิน หรือใส่ สาม ตัวละครเพื่อเอา buff ของโกโร่ได้ครบ ส่วนตัวละครที่เหลือก็ใส่ธาตุที่สามารถละลายเกราะธาตุห้องนั้นไปก็ได้ครับ ตัวละคร Y ทู เค อันดับที่ หก ยาเอะมิโกะ ยาเอะมิโกะ ตัวละคร limited ห้าดาว vision สายฟ้าสังกัดภูมิภาคอินาซึมะ ตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวให้เราสุ่มครั้งแรกในเวอร์ชัน สองจุดห้า และเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถทำ damage ธาตุสายฟ้าจากนอกสนามได้รุนแรง มี skill ulti ที่สามารถ burst damage ได้ แต่การเตรียมพร้อมจะทำ damage จากนอกสนามของนาง มันกลับใช้ระยะเวลาบนสนามค่อนข้างจะนานกว่าตัวละครตัวอื่น และถึงแม้จะมีการ burst damage จาก skill ulti ที่รุนแรง แต่มันจะแรงเมื่อเรากด skill ulti ในช่วงจังหวะที่เสายาเอะมันอยู่บนสนามครบทั้ง สาม เสาครับสำหรับใครที่เป็นสายจริงจัง คุณจะต้องประวิงเวลากด skill ulti ของนางในช่วงจังหวะที่เสาของนางทั้ง สาม เสามันกำลังจะหมดระยะเวลาคงอยู่พอดี แล้วสายจริงจังทำแบบนั้นเพื่ออะไร ก็เพื่อความคุ้มค่าในการทำ damage ธาตุสายฟ้าของเสาจิ้งจอกของนาง แต่ผมแนะนำอย่าทำแบบนั้นเพราะมันมีโอกาสพลาดได้ ไม่หมดเพียงแค่นั้น skill ulti ของยาเอะมิโกะกดหนึ่งครั้งกินพลังงานธาตุสูงถึง เก้าสิบ หน่วยทำให้ตัวละครตัวนี้เลยเป็นหนึ่งตัวละครที่ต้องการตัวแบตเตอรี่ธาตุสายฟ้าครับณในช่วงระยะเวลา patch สองจุดห้า ยาเอะมิโกะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ไม่ได้มีความสละสำคัญจำเป็นต้องกดอะไรขนาดนั้น เพราะในสมัยนั้นฟิตกับไปโตมันก็มีอยู่ในเกมอยู่แล้ว ปฏิกิริยาธาตุสายฟ้าก็ไม่ได้ดีเดย์อะไร กว่าจะทำ damage จากนอกสนามได้ก็ใช้ระยะเวลาเตรียมพร้อมนานกว่าตัวละครตัวอื่น ulti ถึงแม้จะแรงแต่ค่า cost สูงถึง เก้าสิบ หน่วย ไม่เพียงแค่นั้นดันมีพรสวรรค์ที่ใช้ประโยชน์จากค่าชำนาญธาตุซึ่งทุกคนรู้ดีปฏิกิริยาธาตุสายฟ้าสมัยนั้นมันไม่ได้มีความดีเดย์อะไรเลย แต่เมื่อเข้า patch สา จุดศูนย์ ปฏิกิริยาธาตุไม้เข้ามาปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่ายาเอะมิโกะหุ้นขึ้นเป็นอย่างมาก damage ที่แรงอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น skill ธาตุหรือ skill ulti มันก็แรงมากยิ่งขึ้น เพราะตัวนางเองมีพรสวรรค์ติดตัวที่ทำให้ skill ธาตุของนางแรงขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง หน่วยค่าชำนาญธาตุเมื่อเรานำนางไปอยู่ในทีมปลุกเร้าพึ่งการเสริมพลังจากปฏิกิริยาธาตุบีบอัดคำว่า damage ธาตุสายฟ้าจากนอกสนามจะเปลี่ยนเป็นตัว damage หลักธาตุสายฟ้าจากนอกสนามทันทีครับ เราอวยยาเอะมา สอง นาทีแล้วทำไมเราให้ยาเอะอยู่อันดับที่ หก นี้ ถึงแม้ว่า damage นางจะเพิ่มขึ้นหลังจากการมาของปฏิกิริยาธาตุไม้ แต่ก็ใช่ว่าข้อด้อยที่นางมีไม่ว่าจะเป็นการเตรียมพร้อมทำ damage จากนอกสนามนานกว่าตัวละครตัวอื่น หรือค่า cost ulti ที่สูงถึง เก้าสิบ หน่วยมันจะหายไปครับ ตัวละคร Y ทู เค อันดับที่ ห้า ค่ะ มิสโตะอายากะ น้องอายากะตัวละคร limited ห้า ดาว vision น้ำแข็งสังกัดภูมิภาคอินาซึมะ ตัวน้องเองปรากฏตัวมาให้สุ่มครั้งแรกเมื่อเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ สำหรับผมแล้วน้องอายากะเป็นตัวละคร damage หลักธาตุน้ำแข็งที่ดีที่สุด มีจุดเด่นคือ skill ulti มี damage องค์รวมโคตรเยอะ ย้ำอีกครั้งนะครับว่า damage องค์รวมโคตรเยอะ ถ้าเกิด monster ที่โดนมันถูกแค่ สองถึงสาม นัดมันก็ถือว่า fail ไป แล้วทำยังไงให้ monster มันโดน damage ulti ได้ครบ ยี่สิบ นัด ถ้าเกิด monster ตัวนั้นมันเป็นประเภทบอสหรือ monster ที่ไม่สามารถทำปฏิกิริยาแช่แข็งได้ ตรงจุดนี้ทำได้แค่ทำใจกะจังหวะให้มันดีๆก็พอครับ แต่ถ้าเกิด monster ตัวนั้นมันสามารถแช่แข็งได้ monster ตัวนั้นมันก็ถือได้ว่าตายไปแล้วครับ น้องอายากะส่วนมากแล้วเราจะปั้นน้องเน้นไปทางทำปฏิกิริยาแช่แข็งใส่เซตสีน้ำแข็งทำ damage cri ให้มันเยอะๆ ส่วนอัตรา cri มีติดไว้ประมาณ สี่สิบ ก็พอครับ แล้วทำไมน้องอายากะถึงมาอยู่ในอันดับที่ ห้า นี้ ต้องเรียนตามตรงว่าปฏิกิริยาแช่แข็งณปัจจุบันมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน ระยะเวลาการแช่แข็งเหมือนว่ามันจะถูก nerf ลง บวกกับณปัจจุบันนี้ปฏิกิริยาธาตุไม้มันค่อนข้างจะมาแรง เล่นได้ง่ายไม่จำเป็นต้อง set up อะไรมากมายเหมือนกับทีมน้องอายากะครับ สรุปก็คือน้องอายากะมันดีเท่าเดิม เพิ่มเติมก็คือมันอาจจะมีตัวละครตัวอื่น ทีมทีมอื่นที่สามารถทำ damage ได้เทียบเท่า แต่กลับเล่นสะดวกกว่าทีมน้องอายากะมันเพิ่มเข้ามาครับ น้องสาวผ่านไปพี่ชายเข้ามา ตัวละคร Y ทู เค อันดับที่ สี่ ค่ะ มิสโตะอายาโตะ อายาโตะตัวละคร limited ห้า ดาว vision น้ำสังกัดภูมิภาคอินาซึมะ ตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวให้เราสุ่มครั้งแรกในเวอร์ชัน สองจุดหก เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีความหลากหลายในด้านการจัดทีม mechanic การเล่นง่ายกด ulti กด skill ธาตุโจมตีปกติรัวๆ ถึงแม้ damage ส่วนตัวจะมีไม่ได้เยอะมาก แต่ถ้าเกิดเราวัดกันที่ damage องค์รวมร่วมด้วยกับทีม damage ที่รวมได้มันไม่ได้น่าเกลียดหรือน้อยหน้าใครเลยแม้แต่น้อย เอาเป็นว่าผมพูดอะไรมากไม่ได้ เพราะ ไอ ดี หลักของผมไม่ได้มีขามิสโตะอายาโตะผมแค่ลองเล่นเขาในช่วงทดสอบตัวละครหรือช่วงกิจกรรมเท่านั้นครับ แต่สิ่งที่ได้รับรู้มาคือความประทับใจของความง่ายในการเล่น และเนื่องด้วยอายาโตะมันเป็นตัวละครธาตุน้ำซึ่งทุกคนรู้ดีว่าธาตุน้ำมันเป็นธาตุอเนกประสงค์ในการผสมธาตุยิ่งมีปฏิกิริยาธาตุไม้เข้ามาความหลากหลายในการจัดทีมมันก็มีมากขึ้น แล้วทำไมตัวละครเล่นง่ายหลากหลายทีมขนาดนี้ถึงมาอยู่ในอันดับที่ สี่ เหตุผลมันจะเป็นแบบกำปั้นทุบดิน คือตัวละครอันดับที่ สาม สอง หนึ่ง มันสร้างคุณประโยชน์ต่อ ไอ ดี ของเรามากกว่าครับ ตัวละคร Y ทู เค อันดับที่ สาม นายหญิงเยหลาน นายหญิงเยหลานตัวละคร limited ห้าดาว vision น้ำสังกัดภูมิภาคลีเย่ ตัวละครตัวนี้ปรากฏให้เราสุ่มครั้งแรกในเวอร์ชัน สองจุดเจ็ด และเป็นตัวละครที่สามารถทดแทนนายน้อยซิงชิวได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในด้านความปลอดภัยตัวละครตัวนี้เทียบนายน้อยไม่ได้ แต่ถ้าเกิดในด้านปริมาณ damage ตัวละครตัวนี้ชนะขาดลอยครับ อีกอย่างนะครับนายหญิงเย่หลานเราสามารถเล่นนางได้อยู่ สองตำแหน่งด้วยกัน ตำแหน่งที่ หนึ่ง ก็คือตำแหน่ง diver เน้นชี้นำ damage นอกสนามอยู่บนสนาม ตำแหน่งที่ สอง คือเป็นตัวละครทำ damage ธาตุน้ำจากนอกสนาม แล้วทำไมตัวละครตัวนี้ถึงมาอยู่ในอันดับที่ สาม เพราะตัวละครตัวนี้มันทำให้ตัวละครที่อยู่ภายใต้ ulti ของนางสามารถสร้าง damage ได้มากขึ้น เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยพรสวรรค์เลเวล เจ็ดสิบ ของนาง ทุกคนรู้ดีครับว่าการเพิ่ม damage แบบไม่ใช่เพิ่มพลังโจมตีสำหรับเกมนี้ ความสามารถแบบนี้ค่อนข้างมีค่า และมีตัวละครที่สามารถเพิ่มได้อยู่เพียงไม่กี่ตัว เพิ่ม damage ก็ได้แถมทำ damage ธาตุน้ำจากนอกสนามได้ บวกกับธาตุน้ำมันดันเป็น base พื้นฐานการทำปฏิกิริยาธาตุที่ดี แต่ก็ใช่ว่าตัวละครตัวนี้มันจะมีเฉพาะข้อดีเสมอไป การเพิ่ม damage ของตัวละครที่อยู่ภายใต้ skill ulti ของนาง มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละ หนึ่ง หรือ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้เพิ่มรวดเดียว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ข้อที่ สอง ปัญหามันแทบจะไม่เป็นปัญหาถ้าเกิดมันไม่อยู่ตรงนั้น ulti ของนางหญิงเย่หลานมันจะเป็นการทำ damage ธาตุน้ำจากนอกสนาม และการทำ damage ธาตุน้ำที่ว่านี้มันดันติดขอบ dungeon ครับ เมื่อเส้นบางๆ มันขวางกันระหว่างอันดับที่ หนึ่ง และอันดับที่ สอง ผู้นำแห่งเกาะวัตาซึมิ สังโกโนมิยะโคโคมิตัวละคร ห้า ดาว vision น้ำ สังกัดภูมิภาคอินาซึมะหนึ่งในตัวละครที่ตอนแรกที่มาเกิดประเด็นดราม่าแต่หลังจากเซต artifact Sea Ocean เข้ามาปฏิกิริยาธาตุไม้เข้ามา ตัวละครตัวนี้กลับกลายเป็นตัวละครที่ทางเราแนะนำให้มีติด ไอ ดี ไว้อย่างน้อยหนึ่งตัวละครโคโคมิเข้าตู้กาชามาให้สุ่มครั้งแรกเมื่อเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง ตัวน้องเองเป็นตัวละครสื่อเวทธาตุน้ำผู้มีความสามารถในการฮิวที่มากล้น และด้วยความที่เป็นตัวละครธาตุน้ำอย่างที่ได้เคยกล่าวไปธาตุน้ำมันเป็นธาตุพื้นฐานทำปฏิกิริยาธาตุได้อเนกประสงค์ ส่วนในด้านการฮิวไม่ต้องพูดถึงเลยครับ มีทั้งฮิวตั้งไว้บนสนามและก็ฮิวทั้งกลุ่ม และการฮิวของน้องก็มีปริมาณมากพอจนสามารถแปลงเป็น damage กายภาพได้อย่างคุ้มค่าด้วยเซต Sea Ocean โดยสิ่งที่ผมได้กล่าวไปทั้งหมดนี้ทำให้โคโคมิสามารถไปได้หลากหลายทีมเล่นได้หลากหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็น diver ตัวฮิวหรือตัวแปะธาตุน้ำจากนอกสนาม นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เรามีน้องเพียงแค่ สี่สิบ ก็สามารถทำได้ทั้งหมดที่ได้กล่าวมา ตัวดีขนาดนี้แล้วทำไมผมจึงไม่ให้น้องอยู่อันดับที่หนึ่งมันมีสิ่งหนึ่งครับที่เขียนเอาไว้แต่กลับไม่สามารถใช้งานได้อย่างที่เขียน ในสภาวะ ulti ของโคโคมิค่าต้านทานการหยุดชะงักจะพุ่งสูงขึ้น ตรงจุดนี้หลายคนทราบดี เพิ่มขึ้นมันก็เหมือนไม่เพิ่มขึ้น และอย่าลืมนะครับโคโคมิเป็นตัวละครที่มีอัตรา crit ติดลบทำให้ damage ส่วนตัวของนางเองไม่นับรวม artifact ตัวเลขออกมามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ เส้นบางๆ มันขวางกันระหว่างอันดับที่ หนึ่ง และอันดับที่ สอง ถ้าเกิดวัดกันที่ ซี ศูนย์ ตัวละครตัวนี้ผมจะให้ไปอยู่อันดับที่ สอง แต่ถ้าเกิดพิจารณาถึง ซี สอง ตัวละครตัวนี้เหมาะสมกับอันดับที่ หนึ่ง อย่างมากเลยครับ ไรเดนโชกุนตัวละคร limited ห้า ดาว เทพสายฟ้าแห่งเมืองอินาซึมะหนึ่งในตัวละครที่เราไม่สามารถหาตัวละครตัวไหนมาทดแทนความสามารถของนางได้ ไม่ว่าจะเป็น skill ธาตุที่สามารถทำ damage ธาตุสายฟ้าจากนอกสนาม และในขณะเดียวกันมันยังเพิ่มความเสียหาย skill ulti ให้กับตัวละครทั้งหมดในทีมทุกตัว แต่มันจะเพิ่มมากน้อยมันก็อยู่ที่ตัวละครตัวนั้นใช้พลังงานธาตุในการกด ulti มากน้อยขนาดไหนครับ ใช้พลังงานธาตุในการกดมากมันก็เพิ่มมาก ใช้พลังงานธาตุในการกดน้อยมันก็เพิ่มน้อย ไม่เพียงแค่นั้นไรเดนโชกุนในโหมด ulti เจ็ด วินาทีสำหรับ ซี ศูนย์ ซี หนึ่ง damage ที่นางทำได้มันเข้าขั้น damage หลักแต่ถ้าเกิดเรามีนาง ซี สอง ขึ้นไปเมื่อไร damage ที่นางทำได้มันจะเข้าขั้น damage หลักที่เหนือกว่า damage หลักทั่วไป และในสภาวะการโจมตี เจ็ด วินาทีของนางตัวละครทั้งหมดในทีมย้ำนะครับตัวละครทั้งหมดในทีมรวมกระทั่งนางด้วย จะได้รับการฟื้นฟูพลังงานธาตุยกทีมกันไปเลยครับสำหรับตัวละครตัวนี้ ซี ศูนย์ ถึง C ที่ หนึ่ง มันจะเป็นตัวละคร diver หรือตัวละครสาย support ที่สามารถไปได้ค่อนข้างจะหลากหลายทีม แต่ผมแนะนำให้คุณไปให้ถึง C ที่ สอง เพราะ C ที่ สอง ของนางมันอาจจะดีกว่า ซี หก ของตัวละคร ห้า ดาวหลาย ๆ ตัวเลยครับ แล้วตัวละครตัวนี้มันมีข้อเสียอะไรบ้าง ถ้าเกิดคุณเอานางไปเล่นสายปิดปฏิกิริยาลูกมะเฟือง การปั้น artifact ของนางจะค่อนข้างง่าย แต่ถ้าเกิดเป็นสายทำ damage ปกติธรรมดาทั่วไป มันอาจจะมีคำคำหนึ่งปรากฏขึ้นในใจ มันอาจจะดีกว่านี้ มันอาจจะทำได้ดีกว่านี้ มันอาจจะมี artifact ชิ้นอื่นที่ดีกว่านี้ ถ้าเกิดคุณไม่รู้จักคำว่าพอคุณได้ฟาร์ม artifact ให้นางชั่วนิรันดร์แน่ๆครับ แต่ยังไงแล้วตัวละครตัวนี้ยิ่งฟาร์มยิ่งเก่ง แล้วดัน artifact ที่ฟาร์มมันเป็นดัน emblem ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในดัน artifact ที่คุ้มที่สุดของเกมครับ ต้องขอบอกอีกครั้งนะครับ อันดับที่ปรากฏมันเกิดจากความคิดของคนทำคลิปเพียงแค่คนเดียว ผมอาจจะพูดเร็วเกินไป หรืออธิบายไม่เข้าใจตรงไหนต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับ จะแชร์ประสบการณ์จะเพิ่มเติมหรือติชมอะไรสามารถ comment ใต้คลิปได้เลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์คลิปนี้แล้วก็จะดีนะ ถ้าเกิดคุณกด subscribe ให้กับช่องตำรากอริล่าด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ